ฮะก็ไปทานปลาแรดครับปลาปลากระแดะ
มาแล้วครับ มาถึงที่ทานอาหารแล้วครับ นี่ครับเขาเลี้ยงปลาด้วยนะ เป็นกระชังปลา
อ่า
ไม่รู้ปลาอะไร แต่เห็นบนโต๊ะรู้สึกว่าจะเป็นคล้ายๆปลาแรดนี่ก็สะพานนะครับเมื่อกี้นะครับ สะพานสายเดี่ยวเขาเรียก <laughs> โอเค โอเคโอเค
สงสารแกเหนื่อยแกดูดิ อ๋อ ไหนนั่งโต๊ะไหน
นั่งไหน
เราเราถ่ายวิดีโอได้ถ่าย
โอเค Thank you.
น้องเขานั่งไหนน้องเขานั่งไหน
ฮะ
น้องสองคนอ่ะ
นี่
เอาเลย
<laughs> นั่งนี่เลยนั่ง
เอา
นั่งคนเดียวแล้วครับ
ไม่ได้เท่าไหร่แล้วคุณได้ตังค์
Thank you, thank you, thank you.
โอ้ โต๊ะดีคุ้มนะกินหลายคนได้แค่
Okay, live in here. Okay.
โอเค you can eat.
Cơm trứng thôi chứ cái gì đâu
Wait a minute.
Mình không biết là muốn ăn trứng. Cơm trứng, cơm sườn, cơm gì đó, nói chung là
Very nice place. Good. I like it. Very nice place. Have crocodile over there. Crocodile can eat you.
Cô này là
Một hai ba bốn năm. Một hai ba bốn
Oh yes yes. อุ้ยเฮ้ยมีงูด้วย You eat snake cobra.
Rắn.
You eat? Oh, you order.
Canh Hàn Quốc nữa.
โอ้นี่ก็มีงูมีอะไรด้วยนะ มีเนื้องูเนื้อจระเข้นะครับกินหรือเปล่า
Nào là cá sấu, nào là ngư, nào là rắn, nào là tôm, nào là gà, đà điểu, ba ba nữa.
นี่เลยอ๋อ
Đà điểu.
นกกระจอกเทศนกกระจอกเทศ
Đà điểu ăn được không?
ก็ไปร้านอาหารป่า
Món này.
นะ
มีไหมไหมเนี่ย
คอน
ไม่มี
คอนชุง restaurant
power bank คุณต่อ power bank ได้นะ
คอนคอน
เพราะว่าหมดละเอา power bank ต่อเลยถ่ายด้วย
กอม
ผมมันเชื่อ
กอมผง
ดีกว่าผัดพลาดช็อต
กอมฟง restaurant กอมฟง restaurant
กงกง
กงฟง
Ồ.
กงฟง restaurant แม่โขงริเวอร์เนอะจริงๆแล้วค่อยนั่งโต๊ะละกี่คนเอ่ยทำไมโต๊ะเรานั่งเยอะจังอะแล้วกับข้าวจะพอทาน
ตัวเราไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
เอาแค่ออเดิร์ฟเอาแค่ออเดิร์ฟเดี๋ยวหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วเราไปดูจระเข้กันนะครับ
อ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวในแต่ละคนนะฮะในทริปทัวร์นี้จะมีใครบ้างนะครับ ขออนุญาตนิดนึง
I can sit many people okay
ผมเปิดก๊อปเลยแนะนำก๊อปเลย สวัสดีครับผมก๊อปเสียเที่ยวลิน
Lấy hai cái bạn lại, lấy hai cái bạn.
ครับผมครับ
สวัสดีครับผมป๊อปเสียนะครับผม
My name is ชาญชัยตัวเตลาใช่
Very much for food for me okay
เวิ้ง
เบิ้ง
Nói đi. Nói đi, nói đi.
เฮ้ย
I'm Miss Thảo.
มิสถาวขาว
ขาวอ๋อยู
SunitJo Travel Channel ครับ
อ๋อ
YouTube ครับกดติดตามเลย
เฟย
เฮ้ย
เฟย
Tên là Thi.
ไทย
Thi.
ไทย
โดนละเทย
Tôi là Thủy.
คนละถวยคนละถวย
ไทย
คนละถวย
โอ้อันนี้ถอย
ถอยไปไกล
โอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่ อันนี้เขาเขาแบบสั่งเมนูไหมหรือว่า
รอรอ
ทัวร์เขาจัดให้
ได้จัดให้
จัดให้
หน้าผมว่าจะเป็นอาหารป่าตามที่
วันนี้ late นิดนึง
หรือเปล่า
Xin lỗi quý vị, mình ăn cũng phần nhưng một lát cái gì mình thích ăn cá tai tượng đó, con cá tượng bao nhiêu mình chia, mọi người ít đâu. Ví dụ như hai cá tai tượng là đủ trong bàn này, cá là bao nhiêu tiền đó, người nào cũng cá ăn hết. Dạ mình share cái cái bill á thì nó là bao nhiêu, ví dụ là con cá là bao nhiêu lát nó nói gì nghe mình ăn đó như cá tai tượng.
Nè, cá tai tượng này.
มา
ปลาปลา
มันคือเมี่ยง
Ở đây không có cá tai tượng mà mình thích ăn thì mình hỏi.
เมี่ยงปลานิล เมี่ยงปลานิล
อ่าที่นี่เขา จะเสิร์ฟเป็น
Để ăn hai con đó mình chia ra một người là bao nhiêu tiền đó, ví dụ như là
เมี่ยงปลานิลใช่ไหมเป็น หลักเนาะ เมี่ยงปลานิลเนี่ย กำลังเสิร์ฟมาแล้ว
một hai ba bốn năm sáu bảy tám chín mười người đó, bây giờ là ba trăm bốn trăm gì đó, người được người là có ba chục bốn chục gì đó thôi.
ปลาแรดปลา แรด โอ้ my god
Đó, ăn cái cá tai tượng là ở đây đứng đầu bảng của Vietnam luôn.
อ๋อ
อาจจะเป็นเมี่ยงปลาแรดก็ได้ ดูท่าทาง น่าจะเป็นปลาแรดอ่ะ
What you said?
ก็กินกับผักเป็นเป็นบ้านเราเรียกแหนมแหนมเนืองใช่ไหม
แหนม
แต่ว่านี่เป็นแหนมแหนมเนืองแต่เป็นปลา
อ่า อ่าถ้าเราถ้าเราเรียกว่าเมี่ยงปลา
เมี่ยงปลา
เมี่ยงปลานิล
เมี่ยงปลานิล
ใช่ไหมอ่าแต่ส่วนใหญ่จะทานทางอุดรนะ
แต่ว่า
อุดร
ทอดแต่
เขาอุดรยังไม่
เมื่อเมื่อสามเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยผมผมมาที่นี่เนี่ยคนก็ไม่เยอะขนาดนี้
อ๋อ
นี่แบบเยอะมากเลยนี่คือแบบ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเห็นตั้งแต่ลงเครื่องแล้วคนเยอะพิเศษเป็นพิเศษเลย
โอ้แบบเยอะมาก
แสดงว่าการท่องเที่ยว Vietnam เนี่ย
การท่องเที่ยวดีขึ้น
ตอนนั้นพอผมมานะสามโต๊ะนะคือนั่งยังไงก็ยังไงก็มีสามโต๊ะ
เออ
อ่า
นี่มันกี่โต๊ะเนี่ยห้าสิบโต๊ะเนี่ย
แล้วเต็มนะเต็มทุกโต๊ะนะเต็ม
โอ้ยเต็มหมดเลย
เต็มแล้วมันมีเยอะมาก
ทุกโต๊ะนะ
อันนู้นยังมีนะโซนนู้นก็มีโซนนู้นก็มีมีเยอะ
นักท่องเที่ยวของ Vietnam เนี่ยเติบโตมากเลยนะ
โตมาก
คนไทยต้องมองตัวเองนะครับว่าจะทำยังไงเขาเขาเลียนแบบไทยเลยนะแล้วเขาเอา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายตรงนู้นผมถ่ายตรงนี้
นะ
ส่วนดีเราไปใช้นะแล้วก็เอาไปพัฒนา
เพราะว่าแสงแสงเข้านี้แสง
นะฮะเอาไปปรับปรุงเขาเขาไม่ใช่เลียนแบบเราโดยตรงนะ
ใช่
เหมือนเขาจับคุณไปอ่ะแล้วเขาไปเปลี่ยนอ่าจับอ่าบริษัทคุณไปแล้วไปดัดแปลงคุณหน่อยเนี่ยให้
โอเค
อ่
ดีขึ้น
Are
า
นี่คือข้อดีของเขานะ
you okay? Yeah.
อ่า
Mua mua thôi.
การเลียนแบบคนแต่ว่าทำให้ดีกว่าเก่า
Tired? Sleep?
ตัวเขาเนี่ย
Want to sleep?
ตรงนี้น่าคิดเลยฮะ
Tired.
เราต้องทำ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่กินตัวนี้กินสดๆเลย
Oh, okay.
เนี่ย
I want to show.
อะไรฮะนี่อะไร
I want to show it.
อ๋อไอไอหนอนหนอนมะพร้าวหนอนมะพร้าว
นอนนั่นแหละ
coconut worm
Coconut worm
อ่าจะ
อ่า
coconut worm
Coconut worm
ขายเป็นอาหารป่านะอาหารป่า
เนี่ย
อันนี้อันที่คุณ
ตุน
คุณชาญชัยเขาบอกว่า
ดุน ตุนยัว
นอนอาหารป่า
Coconut worm
เป็นหนอนหนอนมะพร้าว
นอนมะพร้าวใช่ไหมนอนมะพร้าว
ด้วงแหละบ้านเราเรียกด้วง
ด้วงอืม เนี่ย
อันนี้
Anh không mua mua còn anh.
น้อง <laughs> ผมถามไปว่า อ่าคน
ตัวละหนึ่ง
Vietnam อ่ะเขาเขาทานไหมแกบอกว่า no นะฮะเนี่ย นี่อ่าคุณถามตรงนี้ แสดงว่าของที่นี่ก็เป็นของรังเกียจของคนที่คนที่ Vietnam เหมือนกันนะเรื่องหนอนนะ
ก็คือเมนูที่มีนี่คือเอามาให้หมดเลยเหรอ
นี่ให้เรากินแต่ตอนนี้ผมให้คุณกิน
ไม่เป็นแหนมปลาเนี่ยอาจอาจจะสั่งพิเศษนะ
ได้ได้
นี่ของเราน่าจะเป็นตรงนี้แหนมแหนมปลา
อ๋อ
นี่คือ
แต่วันนี้ก็เลทนิดนึงนะเพราะว่านี่มันบ่ายโมงกว่าแล้ว
จิงโช จิงโช
ร้อนมากเลย
ฮับ ฮับนึกยัวฮับนึกยัว
Cái là tiếng Việt hả?
เมนูที่จะเสิร์ฟวันนี้ที่เห็นอยู่นะครับจะเป็นอ่า
ฮับนึกยัว จุงจุง จุงจุง
เป็นปลานิลนะครับเป็นเมี่ยงปลานิลเรามาดูว่าเมี่ยงปลานิลเนี่ยมันแตกต่างกับเมี่ยงปลานิลในเมืองไทย ตรงไหนครับแต่วิธีการเสิร์ฟของเขาครับเขาเสิร์ฟน่ากินมากเขาตั้ง อ่าทำเป็นโคอ่าทำตั้งให้นอนนะฮะตั้งเลยตั้งตั้งเป็นตัวขึ้นมา แต่ตอนเราตอนเรากินกินยังไงแค่ยังไงเนี่ยฮะลำบากนะคุณชาญชัย มาแล้ว
มายังโอ้ยัง
ยังไม่ถึงมั้ง
โหดูคนเยอะมากครับดูครับ
ไม่มาแล้ว ตัวใหญ่มากเลย
กินสองคนได้ตัวหนึ่งกินสามคนได้ตัวหนึ่ง
เพราะเรากิน
คนคนหนึ่งตัวนิดนึงแหละ งั้นเอากินกิน
แต่ผมก็ไม่ค่อยหิวหรอกผมจะดูเขากิน กินสักคำ
Đợi đợi, wait, wait, momento, wait moment.
โอเคโอเค One hour wait for one hour
สวัสดีครับ What do you mean?
one hour wait
No, never happen.
<laughs> อ่าโจ๊กกับแกนะฮะ
ดูโจเลยแกกระโจกตลอดเลย
นึกว่า นึกว่าบอกว่ารอเป็นชั่วโมงเลยเหรอบอกไม่ เอ่อปลาไหล
ผมว่าถูกนะ ไม่ใช่ถูกเนี่ยเออได้กินอาหารแบบก็แบบเหล่าในราคาพันสองนะ
มีปลาไหลมีงู
สองมื้อไหมได้กินมื้อเที่ยงมื้อเย็นได้กินไหม
ไม่รู้อ่ะเราพันสามเราถึงนู่นอ่ะ
ที่ไหน
ถึงเขมรอ่ะ
เหรอ
โอ้ถูกมาก
อ๋อ
<laughs>
คือมามามากินหนึ่งทริปแล้วกลับไปที่เดิมแล้วก็นั่งรถไป
โอ้โห
ไปเขมรอีกได้แค่พันสาม
มันเป็น โอ้โหถูกมากอ่ะ
ถูกจริงๆครับ
แล้วนอนหนึ่งคืน
โปรแกรมโปรแกรมโดย SunitJo Travel
เรานั่งรถเก้าเก้าจากกรุงเทพมาแค่พนมเปญเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบนะ
ใช่ใช่
เจ็ดร้อยห้าสิบนะ
อ๋อเหรอ
เออแล้วรถไม่ วี ไอ พี ด้วยไม่มีกินด้วย
Cái món nem nướng
นะผมถาม
gì đó.
ก็ ยังไงก็ถือว่าคุ้มครับทริปนี้ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ
แต่ว่า
SunitJo Travel Channel ครับ
เที่ยว Vietnam